ไม่ปล่อยให้บลิงนะคะสงสัยนานค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะลิซ่าค่ะเธอมาโพสต์ของขวัญนะคะที่เป็นถุงเท้าลายแมวค่ะ แบบจัดเต็มชุดใหญ่นะคะกว่า สิบ คู่ คู่หนึ่งเนี่ยก็ราคาหลายร้อยบาทนะคะ เรียกว่าถูกใจลิซ่ามากๆค่ะ เธอก็เอามาโพสต์ลงใน ไอ จี Story ของเธอนะคะ มีการตามหาค่ะว่าใครกันนะที่ส่งมาให้กับเธอนะคะและต่อจากนั้นค่ะ เธอก็มีการโพสต์รูปภาพ สาม ภาพนี้นะคะ เป็นภาพน่ารักน่ารักของเธอค่ะ ลงใน ไอ จี นะคะ เพื่อที่จะอวดผ้าพันคอนะคะ ลายกระต่ายค่ะ น่ารักมากๆนะคะ เรียกว่าเข้าธีมกับช่วงวันคริสต์มาสในช่วงตอนนั้นเลยนะคะ ก็ทำเอาหลายคนค่ะ ต่างก็สงสัยนะคะ ว่าเอ๊ะแฟนคลับหรือว่าบลิงคนไหนนะ ให้กับลิซ่ามานะคะ แถมเธอก็เอามาใช้ด้วยนะคะ แต่ดูเหมือนว่าคนที่จะสปอยเนี่ยก็คงจะเป็นพี่ซูเนี่ยแหละค่ะ เพราะเธอนะคะก็มีการพูดถึงนะคะว่าที่ วาย จี ค่ะมีการเล่นบัดดี้นะคะ แต่ว่าซานต้าบัดดี้ของเธอค่ะ ก็ยังไม่ได้ส่งของอะไรมาให้กับเธอเลยนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าเมื่อวานนี้นะคะ พอมีงานแฟนไซน์ออนไลน์ใช่ไหมของ blackpink ค่ะ Blink ค่ะก็ที่มีโอกาสได้คุยกับลิซ่านะคะที่ตัวต่อตัวนะคะ ก็พอมีโอกาสได้คุยกันค่ะ ก็เลยถามว่าลิซ่าน่ะรู้แล้วหรือยังนะคะ ใครกันแน่ที่เป็นบัดดี้นะคะของเธอค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ ถุงเท้ากับผ้าพันคอเนี่ยลิซ่าก็มาเฉลยนะคะว่าเป็นของ Makeup Artist นะคะ คุณแมงนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ทำงานกับ blackpink มาโดยตลอดนะ เป็นช่างแต่งหน้าของพวกเธอนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เคยดู Netflix นะคะ ที่เป็นสารคดีของ blackpink ก็คงจะจำกันได้ดีนะคะ ว่าคุณแมงนั้นก็สนิทสนมนะคะกับพี่ซูมากๆด้วยนะคะ ก็สรุปค่ะไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนนะคะ เป็นคนกันเองค่ะ เป็นคุณแมงนั่นเองนะคะ ก็แอดก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ มันมีเฉลยแล้วนะคะ ส่วนอีกสามสาวนะแอดยังไม่เห็นนะคะ ถ้าเดี๋ยวมีใครเข้ามาแปลแล้ว ถ้าแอดทราบเดี๋ยวแอดจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแล้วกันค่ะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า